ครับผม ใกล้สิ้นปีกันแล้วนะครับ ใกล้จังหวะสิ้นปีกันแล้วตอนนี้บางคน มันจะมีเรื่องของเงินพิเศษเงินโบนัสต่างๆ จากสิ้นปีนะครับ ผมว่าจังหวะเนี้ย ถ้าเรารวบรวม เงินจากตรงนี้ได้ ให้อด ปีใหม่สังสรรค์สักปีหนึ่ง นะครับ รวมถึง เราขายสินทรัพย์เรารวบรวมสินทรัพย์ต่างๆทุกอย่าง จากคลิปก่อนๆเช่น เงินสะสมแหวนทองเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ ถ้าเราตีค่าประมาณหนึ่งแล้วเราสามารถปิดหนี้ เจ้าหนี้นอกระบบใดๆ เจ้าใดเจ้าหนึ่งได้ มันจะเป็นการหลุดพ้นบางส่วน ที่ดีนะครับ และการที่เรามีเงินสำหรับพอจะปิดนั้นเนี่ย เราสามารถ ขยักขยอเจ้าหนี้ บางราย ให้เขา ลดดอกเบี้ยหรือตัดดอกเบี้ยบางอย่างเพื่อเอาเฉพาะเงินต้นไปได้ ลองดูนะครับเจ้าหนี้บางคนเขาอยากได้เงินเรา อ้างเหตุผลว่า เรากู้เงินมาทางนี้ แล้วดอกเบี้ยส่งมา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 เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นเงินที่เท่า เงินกู้แล้วเงินต้นแล้วหรืออะไรแล้ว เราตรงนี้มา คอนวินกับเจ้าหนี้ดูนะครับ ถ้าเกิดเจ้านี้ไม่ได้แล้วก็คุยกับเจ้าอื่น ที่เขายอมตกลงให้ข้อเสนอที่ดีที่สุดของเรา นะครับปีใหม่นี้อาจจะเป็นปีใหม่ที่ไม่สดใสแต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธีนี้ ปีหน้าจะเป็นปีที่สดใสนะครับ ยังไงฝาก ด้วยนะครับ